ป๊าด พุ้นอะ โอ้โห ยุงอย่างไรก็ไปให้แท้ โอ้ ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนตก พี่น้องเอ้ย เบิ่งรถ ฟ้าสีทอง เพิ่นว่า พุ้นอะ งามคัก นี่อยู่ที่บ้านข่อยครับ อยู่นี่แหละครับ บ้านนี่แหละ เบิ่งเอารถ ฟ้ายามแลงครับ ฟ้าหลังฝนนี่แหละ เพิ่นเอิ้นว่าฟ้าหลังฝนน่ะ โอ้ แต่ว่าฝนกำลังสิ ฝนตกไปแล้วรอบนึง บัดนี้กำลังมาสิมารอบสอง โอ้